หกตันเจ็ดตันนะครับสบายๆนะครับ ช่วงล่างหกล้อนะฮะ นี่นะครับทุกคน เบรกนึบๆเลยนะทุกคน นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ นะมีเกียร์ slow นะครับคันนี้ เบรกนึบๆเลยนะทุกคน นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับอีแตนต่อใหม่นะครับทุกคน ต่อใหม่นะครับพร้อมใช้งานมีเกียร์ slow นะครับ นี่นะครับ มีเกียร์ slow ช่วงล่างใหญ่นะครับหกล้อนะครับกระบะเผื่อดัมแล้วนะ กระบะเผื่อดัมนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับทุกคน หกตันเจ็ดตันนะครับสบายๆนะครับ ช่วงล่างหกล้อนะฮะ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังติด บังฝุ่นให้นะครับ กำลังติดบังฝุ่นนะครับ ตกแต่งสไตล์รถบรรทุกใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ตามเบอร์โทรที่แจ้งนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ หารถไว้ใช้งานนะครับราคามือสองนะครับ มีเกียร์ slow นะครับ สโลนิสสันนะครับสโลยอดฮิตนะครับ นี่นะครับ เบรกน้ำมันนะครับเบรกลมนะครับ หนึบๆเลยนะครับ นี่นะครับกระจกบังแมลงข้างหน้ามีให้นะครับตอนนี้ไม่ได้ใส่นะครับ กระจกกันแมลงนะครับแล้วก็มีตกแต่ง ใส่กระจก นาซาเหมือนรถบรรทุกใหญ่นะครับ นี่นะครับ ภาพรวมๆจะประมาณนี้นะสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่าโอเคนะครับทุกคน